เอาได้อะไรบ้างมาดูนะ ไอ้ puppy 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 นี่น่ารักบอ puppy ลูกหมาสองตัวกับแม่หมา วางไว้นี่ก่อน ได้ลูกกบมา25 25ลูก2 ปอนด์ อันนี้ให้สามี ได้ตัวนั่งมานั่งทำสวนอีกหนึ่งตัว ได้กระถางกับไอ้ กระถางนี่5 ปอนด์ เสื้อพี่น้อง เสื้อเพิ่ง ถ้าเต็มราคาในร้านนี่ตัวละ30หรือ40 ปอนด์นี่แหละเขาบอก แต่เขาขายแค่5 ปอนด์ นี่เดี๋ยวมาสองตัว เสื้อแจ็คเก็ตอันนี้อีกงามงาม นี่พี่น้อง ของยี่ห้อนะคะ อะไร ที่ดัดขนตา ที่ประดับคริสต์มาส 1 ปอนด์ 50 p ในกล่องนั้น ชุด พี่น้อง2 ปอนด์ ถ้าอยู่ในร้านนี่40 ปอนด์บนเด้นี่ อันนี้ที่รองแก้วค่ะ จะเอาไปใช้ที่คอนโด ที่หัวหิน แล้วก็อันนี้ก็ ถุงมือ ถุงมือโอเว่น ตู้เตาอบ เอามาใช้ที่นี่แหละที่อังกฤษ ได้ชุดมาด้วยหนึ่งชุดอันนี้ สีขาวให้ลูกสาว จะใส่อีกไหมหนอ อันนี้เสื้อค่อย ไซส์ 10 อยู่เด้พี่น้องไซส์ใหญ่อยู่นะ นี่อันที่ดีๆก็คือ ได้เข็มขัดกุชชี่มาพี่น้องของแท้ที่นี่ ของแท้ที่นี่10 ปอนด์ นี่ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ มีบอกพร้อมของกุชชี่แท้นะคะ เสื้อแจ็คเก็ตนี้มาอีกแล้วจะเอาไปแช่ซัก สวยๆ อันนี้ เห็นบ่ งามๆเลย อันนี้5 ปอนด์ ก็มักสีมันแล้วก็จะเอาไปซัก กรอบลูก เห็นบ่นี่ลอล่าอาชีด้วยนี่นี่ ซื้อชุดนี้มาสามชุด จะไปให้เพื่อนด้วย แล้วก็ชุดอันนี้มาอีกพี่น้องดู อันนี้อีก ต้นบักกูดกับต้นบักแตง เดี๋ยวเอาลงซัก เอาไปซักก่อน ชมเบิ่ง ชมดอกกุหลาบหน้าบ้านจ้ะนี่ แดดฮ้อนนะคะ ว้าย สตรอเบอรี่ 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 เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอ้ย แดงใจว่าเลย ถ้าซื้อของนี่ ลาเวนเดอร์ โอ้ย ดอกกุหลาบปีนขึ้นหลังคา โน้น นี่โรยแล้ว ไม่มีเวลาได้ชื่นชมเลยพี่น้อง ดูสิ ดอกกุหลาบข่อยมันดกบ่ดก มันจะว่าเป็นช่อ ช่อ ช่อ ช่ออยู่ อันนี้อีก ดูสินี่ สีชมพู เสียงอีหยังวะ เพื่อนบ้านเปิดเพลงติ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มันแก่แล้วต้องมาตัดอีกเด้นี่ ตัดออก ตัดถิ่ม ข้อยจะเอาไป เห็นปีนหลังคาไปห้องนอนข่อย สองฝั่งเลย สิโอเคบ่นี่ นี่ แห้งหลายก็บ่ได้หดน้ำดอก ปีนี้เสีย ขอโทษด้วย ยุ่ง เฮ็ดงานเต็มเวลาแล้ว บ่ค่อยมีเวลา อุ้ย กูสเบอร์รี่ข่อย นี่พี่น้อง นี่ กูสเบอร์รี่ เดี๋ยวข่อยต้องเอาหนามเข้าไปทางในก่อนนะ มันสิได้ นั่น คนย่างไปย่างกาย ย่างไปย่างมา เบื้องหลังบ้าน ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีจักต้น ต่อไปก็สิเป็นปลูกแต่ดอกกุหลาบนี่แหละ มันค่อยคุ้ม อันนี้สีม่วงงามๆ โอ้ย แมงมาแล้ว สีม่วง หอมพร้อมด้วยนี่ โอ้ย พี่ เต็มอยู่จ้ะ นี่โรยแล้ว อันนี้ดอก ไอ้มันฝรั่งเป็นดอกแล้ว กู้ได้ละ ป๊อปปี้ดอกนี้ กุหลาบ สามีบอกว่าให้ย้ายออกจากหน้าโรงจอดรถเขา เบิ่งเด้อพี่น้อง สวนข่อย มันเหี่ยวเห็นบ่นี่ มันเหี่ยว มันเหี่ยว ดอกกุหลาบ โอ้ย เป็นลูก เห็นบ่นี่ ใบเป็นจุดๆ เน่า ต้องเก็บถิ่ม เก็บใส่ถุงขยะ ดอกคาร์เนชั่นสีส้ม เบิ่งเด้อพี่น้อง งามงาม เห็นบ่ งามบ่ มาเจ้าว่า งามบ่คะ งามบ่ ข่อยแช่ปุ๋ยไว้ มันโรยแล้ว มันหอม หอมหอม พี่น้อง มักบ่พี่น้อง ดูสิ นะ สีส้ม ดู เหี่ยวละ อันนี้ก็หอม อันนี้ยังไม่ได้ลงปูนเลย นี่ กวางตุ้งก็แก่แล้ว ไม่มีเวลาได้กินแล้ว ถ้วย กุหลาบสีขาวค่ะ เบิ่งพุ่น เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ ถ่ายเอารูปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอา ถ่ายกับท้องฟ้า ดอกป๊อปปี้ข่อย โอ้ย เอาออกบ่ได้ แดด ข่อยบ่สนะหดน้ำนะเจ้า หอม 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 หอมก่อนเด้อพี่น้อง ว้าย บักแตง ผักชีจีนข่อย กุหลาบขาวมีสองต้น สองพุ่ม ตากผ้าได้ไหม ลุยลุย โอ้ เหี่ยวหมดแล้ว ป๊าด ดอกสีนี้ อ้าย สตรอเบอรี่ข่อย โอ้ย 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 แห้งคักแห้งแน่ แต่ละต้นแท้ ดู เดี๋ยวจะมาเก็บ นี่ ได้กินแล้ว กุหลาบพุ่ม กุหลาบช่อ เขาเอิ้นเนาะ ป๊าด ดอกกุหลาบดก พี่น้อง หอม หอม หอมเด้อนี่ ดูสิ นี่มีทุกแบบ ป๊าด ดูนะ อันนี้กุหลาบครบรอบวันแต่งงาน เหี่ยวแล้ว ต้องการน้ำ เบิ่งกระถาง หลายบ่หลายมันเจ้าก็เบิ่งเอาโลดเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ นี่น่ะ โอ้ย มันต้องการน้ำ มันเหี่ยว โอ้ย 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 ไปละ